Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง ยี่สิบสอง DALON
So far, exactly as I predicted.
อยู่ในเกม อาร์ โอ วี กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Thorne นั่นเองนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเล่น Thorne รูนไต้หวันนะครับ รูนลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาลองทดลองดูว่ามันจะรีด damage ได้เยอะสักแค่ไหน เพื่อพอเป็นแนว
Aim high and plan for the worst.
ทางในการเล่นนะครับ แต่ถ้ารูนเดิมนี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับ damage มันก็มี แต่ว่ารูนนี้น่าจะได้ damage จากการ auto attack เยอะอยู่พอสมควร
One bullet, two blasts!
เพราะว่า passive ของ Thorne นี่ก็คือ การเปลี่ยนการลด cooldown ให้กลายเป็น damage สี่หน่วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสี่ หน่วยนะฮะ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม
Aim high and plan for the worst.
ผมจะลองใช้เทคนิคแบบ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ
Sometimes silence is golden.
คือการยิง ยิงเคลียร์เลนโดยการสไลด์กระสุนสีฟ้า และถ้า creep หมดก็ถอดกระสุนออกให้หมดเลย
Come get some.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
An ally has been defeated.
และจังหวะนี้เราก็รอแก๊กนะครับ ดูดิแก๊กเขาจะทำอะไรไหม เขาทำนะครับ
Sometimes silence.
จังหวะนี้ดึง ยิง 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 อุ๊ย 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 ชิบหายแล้ว พ่อมา โดนล้อม สวยแล้ว เออคือ
You have been defeated.
ตายครับท่านผู้ชมนะจังหวะนี้ ได้ยินมาว่าเบลดัมปรับมาใหม่ เวลาตอนกด skill สองมันจะได้รับ damage น้อยลง
We're stronger together.
ถ้าหากศัตรูอยู่ใกล้ๆนะ แต่ถ้าเราอยู่ไกลน่าจะไม่เป็นอะไรหรอก
Dragon has been defeated.
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ จังหวะนี้ลอเรียลกดอันติไปแล้ว
So far, exactly as I predicted.
แต่เหมือนน่าจะไม่มีการบวกกันแล้ว ก็กลับมาเคลียร์เลนต่อ ถอดกระสุน
This power, so familiar.
ป่าเราเป็นตูเลนซะด้วยอาจจะฟาร์มช้านิดนึงนะ แต่ถ้าเขาแก๊งบ่อยๆเขาอาจจะรวย
So far, exactly as I predicted.
แต่รวยน้อยกว่า
One bullet, two blasts!
ถอดกระสุนเหมือนเดิม เบลดัมเข้าล่างเพื่อน โดนงัดหนึ่งสเต็ป ยิงไป โอ้โห โดนฝังดินครับท่านผู้ชม
Guess what I got for you?
จังหวะนี้ยิง ยิง โอ้โห
Enemy has been defeated.
สวยครับ จังหวะนี้ ทำไงดีโอ้โห
Guess what I got for you?
แต่ละที่ อือหือ ถอดกระสุนแล้วไปเติมล่างดีกว่า จังหวะนี้ ตอนนี้น่าจะ damage ยังไม่มานะครับ
So far, exactly as I predicted.
เราต้องพยายาม save นะ ตอนนี้ เน้นการดัน creep ไปก่อน หมึกหมด ดึงกระสุนออก
So far, exactly as I predicted.
ซานิกก็ดูเหมือนว่าจะฮิตอยู่นะช่วงนี้เห็นคนหยิบมาเล่นกันเยอะอยู่พอสมควร จะเอามาตีแท้งกับตี carry ขาตายซะส่วนใหญ่
Keep it clean or it's time to take out the trash.
จังหวะนี้เบลดัมเขาอยู่ตรงทางบ่อมังกรนะ อื้อหือ โดนกาลีอันติไป
Aim high and plan for the worst.
เติมกระสุนรอเลยจังหวะนี้ พยายามดูดีๆนะ ฝั่งนู้นเขายังอยู่แครี่
You listen to me!
ชิบหายแล้ว เกือบโดน ฟิ กเกอร์มาก่อน
Your tower has been destroyed.
เปลี่ยนกระสุน สามสี ถึงไหม
An enemy has been
โดนตัวหนึ่ง
Keep it clean or it's time to take out the
defeated.
เพื่อนเราเก็บไปได้นะ
trash.
Guess what I got for you?
เอาอันนี้ ถ้าศัตรูเกาะป้อมเยอะๆ เราก็เปลี่ยนเป็นกระสุนสีฟ้านะ
An enemy has been defeated.
เพราะว่า damage มันจะแรงต่อ เมื่อ
Your team has destroyed a tower.
มี unit อยู่ ข้างๆ
Behind every big change,
An ally has been defeated.
damage กระจายนั่นแหละ
is usually there.
ถ้าตัวที่เรา
Your tower has been destroyed.
เล็งยิงอยู่ damage จะได้น้อย แต่ถ้าตัวอยู่รอบๆ จะรับ damage
Power.
มหาศาลเลย
So familiar.
ไปชาร์จกระสุนเหลืองกับกระสุนม่วงไว้หนึ่งนัด แจ็คดึงโดน สไลด์ แต่ดูเหมือนน่าจะไม่ได้ โอ้โห สวยแล้ว คุยกับรากมะม่วงรอบสองไหมเนี่ย ตีไป ตีไป ตีล่อ ปักโดน
An enemy has been defeated.
เป็นกระสุนสีฟ้ารอเลยจ้า สไลด์ยิงคีปเหมือนเดิม
An ally has been defeated.
โอ้ย ตรงนี้ฟ้าผ่าแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> กำลังเล่นอยู่เลย
An ally has been defeated.
เอาวันนี้ยิงช่วยล้อเลี้ยว
An enemy has been defeated.
ดีมาก เดี๋ยวจะไปช่วยฉี่ต่อ กระสุนม่วง สามนัดไปเลย ปัก ปัก
You have defeated an enemy.
ปัก double kill เป็นของทอนไปเลยจังหวะนี้
Double kill.
กินนิ่มๆ โอ้โห นี่คนหรือขี้
An ally has been defeated.
Guess what I got for you? Keep it clean or it's time to take out the trash.
ยัดไปเลย กระสุนสีฟ้า สามนัด แล้วก็สไลด์ยิงคีป
I need backup.
เอายัดป้อมไป เออ อ่าเราได้ buff ฟ้าแล้ว ตอนนี้ลด cooldown เราอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลด cooldown สูงสุดของในเกมนี้แล้วนะ
Guess what I got for you?
โอ้โห คุยกับรากมะม่วงอีกแล้วนะ เบลดัม เบลดัมคุง อันนี้เพื่อนเราส่งสัญญาณบอกว่าอยากได้มังกรจังเลย แป๊วเลย อยากได้เอาไปเลย สามนัดไป เพราะว่าเราต้องรีบเอานะ เพราะไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขามาจากทางไหนต่อ ตอนนี้เราก็ได้มังกรเป็นรอบที่สองแล้วมั้ง แจ็คเข้าไปจังหวะนี้ว่าไง
An ally has been defeated.
ผมเตรียมกระสุนรอไปแล้วนะ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
An enemy has been defeated.
นี่ผมก็จะเคลียร์เลนไป
An ally has been defeated.
โอ้ แต่ เหมือนบาวดัมเขารู้มากเกินไปแล้ว
Aim high and plan for the worst.
เติมไว้ซะเหลือเกิน
So give me your worst. Let's go.
ฝั่งโน้นเป็นซานิดป่านะ ต้องระวัง เราตายได้ทุกเมื่อ
Come get some.
Pay attention to Slayer Lane.
Damn.
So far, exactly as I predicted.
นี่ไงเขามาจริงด้วย
Here we go again.
ชิบหายแล้วโอ้ยเกือบ ฟิกเกอร์อัดกำแพงไปดีเมื่อกี้
Retreat!
ว่าไงกาลี กาลีกาฟื้อ
Your tower has been destroyed.
One bullet, two blasts!
ถอดกระสุนออกจังหวะนี้
So far, exactly as I predicted.
Here we go again.
Guess what I got for you?
An enemy has been defeated.
ไม่ถึงอีกแล้ว โอ้โห ไม่มีส่วนร่วมเลยจังหวะนี้ เคลียร์เว็บด้วยอันตินี่แหละครับท่านผู้ชม
Behind every One bullet, two blasts!
โอ้โห เข้าไปอีกแล้ว ถอดกระสุนอีกรอบ โอ้โห ใช้แทบไม่คุ้มเลย
Ability one is not ready. Keep an eye on the tower.
ฝั่งนู้นเขามีตัวดูป้อมดีมากเลยนะ การที่เราจะได้ป้อมก็น่าจะยากหน่อย เพราะฝั่งนู้นเขาเกาะป้อมเก่ง ตอนนี้ฉีเข้าไปฟิกเกอร์ผลักตัวเลนเข้า
Keep it clean or it's time to
ได้ยินเสียงทัน
An
take out the
เดอร์เบิร์ด
enemy has been defeated.
trash.
ตอนนี้ผมก็ต้องเคลียร์เลน มันจะเข้าไปอะไรมากไม่ได้ โอ้โห
Ultimate.
โอ้โห
According to plan.
ยังเดินไม่ถึงนาทีเลย
Shut down.
โดนซะแล้ว โอ้โห จังหวะนี้จับดาวไปอีก เซ็งเหลือเกิน จังหวะนี้ฉีจะโซโล่คิวกาลีได้หรือเปล่า โอ้โห มันผมต้องไปซ้ำไหมเนี่ย บอกสัญญาณเพื่อนระวัง
Onslaught.
Protect She.
I'm not going down the same way twice.
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ฉีเขารอดไหม เขารอด เพราะว่าเขาใส่พระรอด <laughs>
An ally has been defeated.
อ้าวชิบหาย สร้อยพระหลุดนะเนี่ย ตายซะแล้ว <laughs>
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
อืม เสียงคริ คริติคอลมันๆกรอบๆ เกาะกันใช่ไหม เกาะกันใช่ไหม
Dominating.
Tasty.
Keep an eye on keep an eye on Slayer.
Your team has destroyed a tower.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เพื่อนเราขอดาร์ก จัดให้
One bullet, two blasts.
ยัดไปเลยม่วงสามนัด ก็แรงอยู่นะ
Slayer has been defeated.
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
ผมต้องพยายามไม่ออกจากตัว support หรือว่าเพื่อนนะ เพราะว่าซานิสเมื่อกี้ผม
That was good.
เพิ่งโดนไป
I'm coming to help.
ถอดกระสุนแล้วก็ไปดูฉี่ดีกว่า เอ้ย เหมือนตรงกลางน่าจะมีเรื่อง กำลังไปนะเพื่อนๆ
Guess what I got for you?
An ally has been defeated.
You listen to me!
ถอดกระสุนออกเหมือนเดิม
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นๆ
Aim high and plan for the worst.
An enemy has been defeated.
Give me your worst.
Clear minions in Slayer
Let's go.
An ally has been defeated.
Lane.
อือหือ อือหือ มาดิ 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 แม่งเอ้ย รอดไปได้ แม่งใส่พระรอดอีกอะ
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
โอ้โห มันรอดไปได้ยังไงวันนี้
Shut down!
ตอนนี้กระสุนฟ้าไป
So far, exactly as I predicted.
กระสุนม่วงนัดหนึ่ง
Here we go again.
ห้อยดาเมจไปหนึ่งเม็ด ดูเหมือนต้องเปลี่ยนแผน
That was good.
กระสุนฟ้าไปเลย
Slayer has not.
You have defeated an enemy!
หนึ่งคิว โอ้ย ด้านหลัง
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ด้านหลังเพื่อน
An enemy has been defeated!
เอ๋ย คือเรือตรงนั้นอะตัวใหญ่ๆเบิ่มๆ
Enemy ultimate!
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Pay attention to Dragon Lane.
Shut down!
Your tower has been destroyed.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Sure.
นี่เพื่อนเราบอกว่าได้เวลาเอาดาร์กแล้ว เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเวลา สิบห้า นาทีแล้ว
So far, exactly as I predicted.
คีปจะ เดินไวขึ้นฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดันคีปให้สุด
This power,
ฝั่งนู้นเขาจะมีเรื่องอีกแล้วนะ
so familiar.
Yeah, it's me.
ให้สัญญาณเลยดีกว่าว่าอย่าเพิ่งบวก ออกเกาะตายเกิดไว้เลยจังหวะนี้
Sometimes silence is golden.
เพราะว่าเรา ต้องกลับมา
So why do you never shut up?
เราต้อง comeback ให้ได้จังหวะนี้ การรีสาด ulti มาแล้ว ถ้า dark เราเข้าเมื่อไหร่ฝั่งนู้นเขาซวยนะ เพราะผมจะยิงอัดป้อมเลย เรียบร้อย
So far, exactly as I predicted.
Your team has destroyed a tower.
เอา dark โดนหุกชิบหายเลย เฮ้ย เป็นไรกับเราเนี่ย
An enemy has been defeated. Ultimate.
You listen to me!
Shut down. An enemy has been defeated.
ณ จังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
ต้อง ต้องลาจากกับฝั่งนู้นแล้วด้วยภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ซาโยนาระ
Victory!
และชัยชนะก็เป็นของเรา และคอนคิวเลอร์ก็ห้าดาว ระยะทางยังอีกไกล
Hear my prayer.
เอ็ม วี พี ก็เป็นของ L'Oreal damage สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ กดไลค์ให้ทุกคน เราต้องเล่นเป็นทีมนะ แพทนี้ อ่า สกอร์ของผมก็อยู่ที่ ห้า kill ตาย สอง assist เจ็ด ทำ damage ไป สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเผื่อมีคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ทุกคนดูกันนะ สำหรับวันนี้ช่อง twenty-two DALON ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อย ลาก่อย